ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะก็ได้มีการนำเสนอคลิปนี้นะคือไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้า เชื่อมไทยให้เดินหน้า
ค่ะ
แปดปีในการเร่งลงทุน ในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาประเทศ มีการลงทุนจริงในการส่งออกขยายตัวกี่เปอร์เซ็นต์
อืมโครงข่ายระบบรางนะคะ ต่อรางเสริมทางโยงน้ำเชื่อมฟ้า
เนี่ยฮะ
นี่
กระจายความเจริญไปทุกภาคนะฮะ
ค่ะ
คือเนี่ยแปดปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงเหรอ
นี่ทุกภูมิภาคเลย
ถามจริงอ่ะ นี่ดูดิ เอาถามจริงๆอ่ะถามใจจริงๆอ่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
ต้องสะกดจิตตัวเองอยู่นานไหมก่อนที่จะพูดว่าแปดปีถดถอยทุกด้านเนี่ย ต้องสะกดจิตตัวเองอยู่นานไหม นี่ดูสิเปิดประตูไปสู่อีสานเนี่ย
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเนี่ย เพียงแค่บางเรื่องมันยังไม่เสร็จ นะ
ก็ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไงเออ
เนี่ยลงใต้นะ เชื่อมเหนือใต้อีสานตะวันออกตะวันตกหมดเลยอ่ะ
ค่ะ กระจายความเจริญทั่วทุกภูมิภาคนะคะ
แล้วโครงการหลักๆใหญ่ๆเนี่ย ถ้าในในกทมเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าที่ดินเพิ่มอสังหาก็ได้ประโยชน์ไปแล้วนี่เนี่ยโครงข่ายรถไฟอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมีการลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาเอาอย่างนี้ดีกว่ารถไฟอ่ะ
อืม
นะ นี่ความเร็วสูง
ค่ะ
นะ เห็นไหมฮะ ยกระดับที่แอ่งมวกเหล็กเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์แล้วดูสิฮะแปดปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถามจริงอ่ะ
อืม พูดไปต้องรู้สึกบ้างอะนะ
ฮะ แล้วผมถึงบอกว่าต้องสะกดจิตตัวเองอยู่นานนะก่อนขึ้นเวทีพูดประโยคนี้
ค่ะ
ถดถอยทุกด้าน นะ
อืม ไม่มีอะไรดีไม่มีอนาคตโอ้โฮ
แปดปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เนี่ยดูอดีตปัจจุบันก็เทียบให้ดูหมดเนี่ยฮะ
ค่ะ
ดูสิฮะ ขอนแก่นเนี่ยเป็นรถไฟลอยฟ้าแล้วราชบุรีเนี่ยเสร็จแล้วสะพานขึงอ่ะ
ค่ะ
หัวรถจักรใหม่ก็มีของเก่ามาปรับนักท่องเที่ยวเต็มทุกรอบ
ยานยนต์ไฟฟ้า
เนี่ยระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑล
ค่ะ
คอนโดขึ้นพรึบหมู่บ้านใหม่ขึ้นพรึบบริษัทอสังหากำไรพรึบ
โอ้โฮ คือนี่ในช่วง แปด ปีนี่น้องว่าเยอะมากนะ
ดูสิฮะ
เนี่ย โครงข่ายต่างๆเยอะมากนะคะ
แล้วบอกแปดปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปดปีถดถอยหมดทุกด้าน
โอ้โฮ
โอ้โห
เหลือเชื่อนะ
แล้วถามใจ อ่ะนักการเมืองอ่ะ
อืม
ลิ้นมันอ่อนนะพูดยังไงก็ได้อ่ะ
ค่ะ
แต่พี่น้องประชาชนเนี่ย คือท่านคิดยังไงกับการที่นักการเมืองมาพูดอย่างนี้กับท่านอ่ะ
อืม
คือเหมือนกับดูถูกคนฟังไหมอ่ะ เหมือนกับดูแล้วคนแบบนี้ท่านไว้ใจเหรอ
อืม
ท่านเชื่อใจเหรอ
อ่า สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่ท่านเห็นดีกว่า
เออ
ในจังหวัดของเราเนี่ยนะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะนะคะ
เนี่ยอนาคตนะ ปรับ อี ซี ลงทุนตำแหน่งงานเพิ่มนะแล้วไม่กระจุกอยู่ที่นั่นด้วยเขตอุตสาหกรรมต่างๆเศรษฐกิจชายแดนนะแต่ที่ผ่านมามันหนักตรงที่มันโดนโควิดไง
ค่ะ
เท่านั้นเนี่ยเนี่ยอีคอมเมิร์ซทุกวันนี้ขายของที่บ้านเรา
อืม
อินเทอร์เน็ตไทยเนี่ยเร็วติดอันดับโลกเลยนะ
สว
ความเร็วนะ
ท่านสวก็เข้าถึงหลายคนนะ รับเงินนะคะ
เออเงินสูงวัยอ่ะ
เออ ใช่
แล้วเงินเด็กเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดก็มีอีกอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ตั้งแต่
แล้วบัตรทองก็เป็นพรีเมียมอีกอ่ะ
ค่ะ
นะ เนี่ยปักหมุดเปลี่ยนแปลงฮะ
อา
เอออันนี้เห็นภาพชัดเพราะฉะนั้นเวลาที่นายกลงพื้นที่นะอย่างเช่นไปที่ล่าสุดนี่คือไปที่สงขลาเนี่ยเราไปดูบรรยากาศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นายกไปสงขลาล่าสุดเนี่ย ตลาดกิมหยงแตกอะ
อืม
นะ
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลุงตู่ไปนะคะ
ขอบคุณนะว่าทุกคน ทุกคน เมื่อกี้สันติสุขใช่ไหม บ้านเมืองเราต้องมีสันติใช่ไหม นี่คือคำว่าสันติสุข ประเทศไทยภาคใต้จังหวัดสงขลาต้องมีสันติสุข พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยรัฐบาล ช่วยรัฐมนตรีในการทำให้บ้านเมืองมีความสุขสันติสุขนี่นะจ๊ะ ขอบคุณน้ำใจไมตรี อะไรนะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำขอบคุณป้า เอาระวังเหยียบเท้ากันนะ เดี๋ยวกลับไปทานข้าวเนี่ยนะยังไม่ได้ทานเหมือนกันละเนาะ รักประเทศไทยมาก รักทุกคน สวัสดีโชคดีทุกคนเด้อ
มีการ ยกมือขึ้นแล้วบอกว่ามือเจ็บยังให้จับมือให้ ช่วยกันดูแลประเทศชาติดูแล ดูแลบ้านเมืองด้วยกันนะ นี่คือเสียงของ เรียกได้ว่าตลาดสันติสุขตลาดกิมหยงแตกก็ว่าได้นะคะ
สายการภาคใต้มาโดยตลอดนะจ๊ะเพราะว่ามันก็มีงานเยอะนะ ดูแลทุกภาคทุกจังหวัด แต่ไม่เคยลืมไม่เคยลืมภาคใต้ เมื่อเช้าก็ไปรับฟังปัญหาจากมากมายในนามของรัฐบาลนะ ก็รับจะไปดูแลนะเป็นสัญญา ขอบคุณน่ารักทุกคนคนใต้เนี่ยเขาบอกรักใครรักจริงนะ
ค่ะ เจอแฟนคลับ เยอะมากนะคะสำหรับสงขลาหาดใหญ่ มีการฝากกำลังใจไปถึงผู้ประกาศข่าวของท็อปนิวส์ทุกท่าน
ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้สู้ต่อไปเพื่อชาวสงขลา สู้ต่อไปเพื่อชาวสงขลา ลุงตู่น่ารัก
สะพานอำเภอสิงหานครเชื่อมมาเทศบาลนคร
สิงหานครอ่ะ
อ่า
เรื่องมันยังไม่ไม่ขึ้นไปใช่ไหมแต่มันจะแต่เพียงว่าเอาหารือกัน
ยังครับ ท่านสั่งการให้สภาพัฒน์กับทางกระทรวงมหาดไทยศึกษาเสนอท่านภายในเดือนกุม
แล้วก็ ศึกษาอยู่เออ ศึกษาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มันมันใช้เรืออะไร
มัน มันใช้แพกันนะกันยนต์อยู่ครับ
แพคารยอนเฟอร์รี่อยู่อย่างนี้วันหนึ่งกี่เยอะเยอะไหม
ครับ
ก็
อ่า
หาว่าเนี่ยมัน สุดท้ายรัฐบาลนั้นด้วย แต่เดี๋ยวตั้งเรื่อง
ภารกิจในการตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดสงขลา
รักจังหู้
นี่เป็นไงล่ะ
นี่ รักจังฮู้
ขอให้ทุกคนมีความสุขหลวงพ่อทวดคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองศาลหลักเมือง
ตู่ตลาดแตกค่ะ
เออ
ฉายานี้ไม่ได้มาแบบว่าเพราะฟลุกเพราะอะไรนะ
คุ้มครอง ทุกคนมีความสุขรักกันมากๆพลเรือนตำรวจทหาร
เมื่อสักครู่ไปดูจุดที่จะสร้างสะพาน
ประชาชน รัก
ค่ะ
นะสะพานสงขลา
ชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนั่นคือหัวใจของนายก
ดูบรรยากาศแล้วก็ดูสิ่งที่ทำสิฮะ
อืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวบ้านเขาแสดงออกเนี่ย
ค่ะ
เขาสนับสนุนให้ทำงานต่อเนี่ยเขาไม่เขาไม่ใช่บ้าบ้าเห่อนะ
อืม
คือเขาเห็นข้อเท็จจริงไงเขามีเหตุมีผลไงชาวบ้านอ่ะ
ชื่นชมนะคะ
เขาไม่หลับหูหลับตาไง
อืม
อย่างประชาชาติธุรกิจนี่พาดหัว
ค่ะ
เศรษฐาปราศัยแปดปี รัฐบาลประยุทธ์ไม่มีศักดิ์ศรีที่ยืนบนเวทีโลก
โอ้โฮ
เฮ้ยมันใช่เหรอ
อือฮึ แล้วมาดู มาดูภาพดูซินะ ย้อนไปค่ะ นายกลุงตู่นะ นี่พบปะใครบ้างนะคะ นี่ผู้นำระดับโลกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แล้วก็เป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมเอเปกก็ราบรื่นลุล่วงไปด้วยดีนะ ไปยืนบนเวทีโลกค่ะนะคะ ผู้นำแต่ละประเทศนะก็ให้การตอบรับต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะ
ครับ โอ้นี่หลายงานเลยนะ
หลายงานค่ะ รวบรวมมานะนะคะ
ทั้งเวที ยู เอ็น เอเปกในบ้านเราไม่ต้องพูดถึงฮะ
อืม ใช่ แล้วก็เชื่อม
ยิ่งใหญ่มากฮะ
ความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียนะคะ ดูภาพไปด้วยแล้วก็คำพูดของคุณเศรษฐาไปด้วยนะ ไม่มีศักดิ์ศรีที่ยืนบนเวทีโลก
เออ
นี่ ดูซะก่อนแล้วก็ดูผลงานนะก็มีรายงาน World Bank ค่ะเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวเร็วเกินคาดปรับตัวสูงขึ้นก็ผลงานรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้บอกว่าไทยไม่ธรรมดาติดอันดับประเทศชั้นนำเมืองที่ดีที่สุดในโลกค่ะ มีการจัดอันดับไทยอยู่อันดับที่สามด้วยบริษัทการจัดการระดับโลกเผยไทยติดอันดับตลาด อี วี เกิดใหม่นะบริษัทการจัดการระดับโลกนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะทางโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนต้าเริ่มผลิตปีหน้ารองรับ สองหมื่น คันต่อปีนี่ก็เริ่มสร้างแล้วนะคะนี่ค่ะถ้าเขาไม่มีความเชื่อมั่นเขาไม่เข้ามาหรอกนะ จากการส่งเสริมของรัฐบาลชุดนี้ค่ะกับยานยนต์ไฟฟ้านะคะแล้วก็มีการจัดอันดับดัชนีการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ปี
ครับ โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยอันดับ ห้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศดีขึ้นมา
ครับ
สอง อันดับค่ะและยังมีนะอันดับของไทยในระดับโลกค่ะทั้งเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ คุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและด้านสาธารณสุขเรื่องการรับมือกับโควิดนี้ไทยเราได้รับการยกย่องเลยนะคะจาก ดับเบิลยู เอชโอ
อืม
ด้วยนะคะ
โอ้เยอะมากนะแค่บางส่วนนะ
อืม นี่บางส่วนเท่านั้นเองค่ะแล้วย้อนไปคุณเศรษฐาบอกว่า
โอ้โห
แปด ปีรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีศักดิ์ศรีที่ยืนบนเวทีโลก
เออ คือถ้าทำตามที่คุณทักษิณแนะนำนะฮะ
<laughs>
ประเทศไทยถึงจะเละเทะ
อือฮะ
นะร้อยบาทขี้หมากองเดียว
ค่ะ
ไทยไม่พร้อมจัดเอเปกตอนนี้นะกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ด้อยค่า